แมลงสาบกินคน เรื่องแปลกชวนเหลือเชื่อหากแต่เคยเกิดขึ้นจริงบางสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ หากมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องที่มีกรรมเข้ามาพัวพัน จนไม่อาจปฏิเสธว่าเป็นอย่างอื่นไปได้เพราะเหตุปัจจัยชี้ชัดเช่นนั้น เรื่องนี้ท่านนายพันโทพระพินิสาราได้รับฟังมาจากพระสมุวันวัดสามจินใต้ พระสมุวันท่านเล่าว่านางบัวบ้านอยู่แถวตำบลอีเลิงหรือตำบลนางเลิง ได้พบเหตุการณ์นี้มาด้วยตนเองและได้นำมาเล่าให้พระสมุฟังอีกทอดหนึ่งว่า มีหญิงคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เช่าห้องแถวอยู่ที่ตลาดทรงวาดเมื่อประมาณสิบปีเศษมาแล้ว หญิงผู้นี้มีนิสัยเกลียดแมลงสาบอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวขนาดที่เรียกว่าเห็นหน้ากันไม่ได้ ถ้านางได้เห็นแมลงสาบคราวใด ไม่ว่าขณะนั้นตนเองจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม นางก็จะละงานนั้นวิ่งเข้าไปจัดการฆ่าเสียตายในทันที ถ้ามีไม้หรืออะไรอยู่ใกล้มือก็จะคว้าฟาดลงที่ตัวแมลงสาบโดยแรง แม้แมลงสาบจะตายอยู่แล้วอย่างสนิทแต่ยังมีรูปร่างเป็นแมลงสาบอยู่นางก็จะใช้เท้าขยี้จนเหลวแหลกไม่มีชิ้นดีปากก็พูดไปว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ พอเห็นแมลงสาบแหลกละเอียดไปแล้วก็หัวเราะอย่างชอบใจ แมลงสาบต้องตายเพราะฝีเท้านางไม่ใช่น้อยๆเลย ภายหลังต่อมาหญิงผู้นี้ได้ป่วยลงด้วยโรคไข้ธรรมดาอาการไม่สู้มากมายอะไรนัก ในเวลาค่ำคืนได้มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นคือมักมีแมลงสาบแอบมาตอดตามมือตามเท้าอยู่เสมอไม่ให้ได้หลับได้นอนได้ เป็นเหตุให้หญิงผู้นี้ต้องป่วยมากขึ้น เพราะนอนไม่หลับผอมซูบลงทุกวันทุกวัน ยิ่งป่วยมากขึ้นนาวันเข้านอกจากอาการจะมากขึ้นทุกทีแล้ว ในเวลากลางคืนก็จะมีแมลงสาบมากัดมากวนอยู่จำนวนมากมายยิ่งขึ้นด้วย ผู้พยาบาลสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เพราะต้องคอยไล่แมลงสาบอยู่ตลอดเวลา เผลอไม่ได้ แม้จะจุดไฟสว่างเจ้าแมลงสาบมันก็วิ่งเข้ามาหาเอาดื้อๆครั้งละหลายตัว พอมาถึงมันก็รุมกัดรุมถึงจนผู้ป่วยต้องร้องลั่นไปทุกที จึงต้องหามุ้งเนื้อดิบหนามากางให้ แล้วเอาเสื่อหรือเบาะทับจนมิดชิดไม่มีรูไม่มีช่องพอที่แมลงสาบจะเข้าไปได้ เคยมีหลายครั้งที่ผู้พยาบาลเผลอปิดมุ้งไม่สนิท ในคราวที่เปิดมุ้งเอาสิ่งของเข้าไปให้ผู้ป่วยแมลงสาบก็จะเรียงแถวกันเข้าไปมุ่งกัดผู้ป่วยทั่วทั้งตัว จนต้องร้องลั่นไปทุกทางต้องเปิดมุ้งออกไปไล่แมลงสาบให้หมดแล้วจึงกางได้ใหม่ ยิ่งนานวันเข้าแมลงสาบก็พากันมาที่บ้านนี้มากขึ้น ในตอนที่ผู้ป่วยมีอาการหนักมากแมลงสาบก็มีมากยั้วเยี้ยไปทั้งห้อง มันตายกันอยู่ตามข้างมุ้งและเพดานมุ้งภายนอกมุ้งมากมายน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก จึงเป็นเรื่องยุ่งยากของผู้พยาบาลและหมอที่มารักษาอย่างยิ่งที่นอกจากจะต้องหายูกยามาต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บของผู้ป่วยซึ่งทรุดหนักลง แล้วยังจะต้องช่วยกันหาวิธีต่อสู้กับฝูงแมลงสาบอันมากมายเป็นร้อยเป็นพันไปด้วยกันนับว่ายุ่งยากไม่ใช่น้อยทีเดียว เมื่อหญิงผู้ป่วยทนต่อความเจ็บปวดไม่ได้ก็สิ้นชีวิตลงฝูงแมลงสาบทั้งหลายก็ยังคงวิ่งกันชุลมุนวุ่นวายในห้องไม่ยอมไปไหน ผู้คนพากันมาดูเหตุการณ์ประหลาดนี้กันมากมายบางคนก็ตั้งหน้าจะหาทางกำจัดมันเสีย แต่เมื่อคิดกันไปคิดกันมาก็รู้สึกสยองไม่มีใครกล้าลงมือทำเองได้ ต้องละเลิกความคิดกันไปเองแล้วคอยฟังข่าวคราวกันต่อไป ลูกหลานของผู้ตายได้หามุ้งอย่างหนามาคลุมศพอย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้แมลงสาบเข้ารบกวนศพของผู้ตายได้ เพราะจะต้องเก็บศพของผู้ตายไว้ที่บ้านคืนหนึ่งก่อน จะนำไปฝังที่วัดไกลบ้านต่อวันรุ่งขึ้นเพราะทางวัดยังไม่พร้อม ตอนสายของวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อก็พากันมารับศพ พอเขาเลิกเอามุ้งที่กางคลุมศพออกมาเท่านั้นทุกคนในที่นั้นต่างก็พากันร้องลั่นด้วยความประหลาดใจสุดขีด เพราะเห็นแมลงสาบก็อยู่ตามร่างกายของศพเต็มไปหมด มันแทะกินซากศพเสียจนพรุนไปทั้งร่าง ถ้าไม่รู้อยู่ก่อนก็คงจะไม่ได้ว่าเป็นศพใคร ชาวบ้านโจทย์ขานเรื่องนี้กันอยู่หลายเดือนและพากันรู้สึกขนลุกขนชันไปตามๆกัน ทำไมแมลงสาบมันจึงจงเกลียดจงชังผู้ตายถึงขนาดนี้ ข้าพเจ้าไม่มีคำอธิบายใดๆที่จะให้ความกระจ่างแก่ท่านผู้ฟังได้ นอกจากจะพูดไปตามที่เราพูดกันติดปากอยู่เสมอว่ากรรมของเขาเท่านั้นเอง